โอ้ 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 โอ้นะโอ้นะ โอ้นะโอ้นะโอ้ ไม่
เหนื่อยน้องโยเอ้ย โยก็ตั้งเม็ดเลยงานนี้ มาคนเดียวเม็ดตั้งควายตั้งไรเลยพี่น้อง เอ้ย เหนื่อย นิดเดียวนี่แค่ว่าเขาว่าถ้าพวกเด็กป่าเที่ยวเดินอยู่นี่แค่ข้าพี่น้องเอ้ย โรโรกังกันมั่งมายังไปเข้าเอ สีฟ้าแต่นี้ ไม่มีสีเหลืองไม่มีสีแดงเลยนะสีฟ้า
เอ๊ต้นหยาดเจียตาเดียวมาเอานั้น
ไม่ ว่าสีฟ้า ไอ้ยะ เอาใบนั้นไหมจิลก แม่ไม่โทษกันนะนั่น โอ้ยเหนื่อย มาไกลก็ไกลมาคนเจ้าเจ้าลุยเม็ดไม่ป้าคนแก่มาก็พอดีกันนั่งซื้อก็ไม่ไกลเอ็นปอเซ่ก็ไม่ได้จบจันเดียว แม่ประมูราชกรนะคะก่อนอื่นก็ นมัสการดวงวิญญาณ ของท่านอาจารย์แสวงนะคะ แม่เออท่านเชิญเยินยอนะพวกกำจันหนังภูมิใจปลื้มใจนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็ ที่ลืมซะไม่ได้นะคะ ดร.วิชัย รูปกำดีเอ้ย ว่าแล้วเปลือยมัน รูปกำดีนะคะ ประธานจัดงานกลับก็ไปด้วยนะคะไม่อยากยกเล่นนะคะ และก็อาจารย์อนันต์นะคะ ผู้ ผลักดันศิลปินของเรานะคะ ที่ลืมเสียไม่ได้นะคะ คุณสุนทรสายควันนี่ก็คนบ้านเราพี่น้อง การ คุณสุนทรนี้ นะคะโยโคกทรายฉันก็รู้จักดีนะคะกราบขอบพระคุณมากที่ผลักดันให้เราชาวคณะโนรา ซ่อมมโนราเติมหรือศิษย์มโนราเติมมาทำการแสดงณตรงนี้กราบขอบพระคุณลูกครูทุกๆคนของคุณปีชา ปีลืมไม่ได้ก็น้องโยนะคะนี่รู้จักกันมานานหลายปีตั้งแต่เรือนกเจ้าเจ้าเป็นไม้อยู่เลยจนกันมาเล่นกับปีชากรุงเทพไม่เอ้ย จนว่าเราแก่แล้วมันก็ยังนุ่มอยู่เลยนะคะ เอาแล้วมาวันนี้นะคะวันพอไม่ได้มาคนมากมาไม่ได้ ฉันจะว่าบอสเตกพอเติมแตงวายตั้งแต่แกมีชีวิตอยู่นะคะ เตือนประเกียรติ เป็นบงนั่งเป็นบงนั่ง ประเกียรติให้พระเจ้าอยู่หัวนะคะ บงหน่อยลูกหน่อยดิไม่รู้ว่าหน่อยดิคนยิ่งกว่าพุ่นไม่รู้ตายเลยตอนนี้ อะไรปะนั้นแหละ นางโนราด้วยเป้ของเราเลยแต่ลูกกระเตยยิงกันอย่างกระเตยควายกันนั่งกระเตยงัวกันยังจักจักไปตรงว่าง นี่แบงไหมเที่ยวมารถมาไม่ได้หรอกเรา ออกก็นกก็รบนบบาทพระเจ้าแผ่นดินสมเด็จพระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดชทรงราชาสืบปรารถนาสยามรัฐ พี่น้องเอ้ยเป็นชัดชัย อตัดมาราชการสถานสถิตประสาทสิทธิสถาพงโนมงคลสมัย พระบารมีมหาอุ้มคุ้มกันภัยยังใจทั่วลา อย่าได้สุธาเดนนอนโลมนุษย์สุจริต พี่น้องในนิสัย อโลมนุษย์สุจริตในนิสัยต้องตั้งใจลุลวง ประเทศต้องห่วงแห เอาว่าจะมาประกอบได้ตอบแทนฝั่งนี้แทนและนี่แมน เพราะเราเป็นชาติแดนไทย คนดีดีที่ชาติไทยไฟประจงคือคนตรงต่อชาติ พี่น้องไม่วาดไว้ ไม่คำนึงถึงเรื่องกูเครื่องใจกับผู้ใดที่ประจบ พี่น้องงานชอบทำ ออกก็พี่น้องไกลไกลพี่น้องไทยหรือแขก นี่นะ ออกก็พี่น้องไกลไกลไทยหรือแขกเราใหญ่ต้องช่วยชุบ เฮียได้อุปถัมภ์ น้อมตะไว้ลีลาในทานำแล้วก็น้อมนำให้พระองค์เอ๋ย ทรงพระเจริญแล้วก็น้อมนำให้พระองค์ ทรงพระเจริญ ที่นันโนราแบบแผนโบราณนะคะ ว่าบดนั่งแล้วก็ได้นะแต่ตะคิดนึงแล้วก็ทำบดตะคิดนึงหลังจากนั้นก็เลิกเบิกเบียร์จากเจ้าภาพกลับ ปากใต้บ้านเรา
ร้อยเวอร์ตนนะ เนี่ยอยู่ในเทปมันตนแหล่ไม่ช่วยวันนี้ช่วยแรง มันนะเจ้าเอาเทปผมเจอแล้วเนี่ยเพิ่งเห็นตัวจริงมาช่วยอย่างแรงเลยไม่นะ โอ้เจอนั่นแหละไปตรงกลางตนนะ วันนี้ตนย่อยนะ นางระวังไว้แม่ครับ
หนังไว้ ปัดวัดหนังกะเวกชอบตัวจริงเลย
นายหนังปั่นเอิญนักกันเลยตา
แค่ตัวเข้าอยู่เลย
บีบให้ไม่ครับ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวผมกดให้นะ กดลงแรงๆเลยนะ